มีชันแล้วก็มี เนี่ย ว้าย ทางก็จะเริ่มเหมือนทางจะดีนะคะ มาถึงตรงนี้เนาะ แล้วสิ้นสุด เขาเรียน เขาเรียนเขาเรียน เอ่อ อะไรนะดำน้ำก็เรียน โอเคค่ะ ทิ้งบุหรี่ ตามป่าตามเขาเนาะ เนี่ยค่ะ เหมือนมันจะสวยเหมือนมันจะงามเนาะ ทางข้างหน้าก็จะเป็นทางชัน ต่อเลยค่ะ เออ มันก็ทางใหญ่อยู่ แต่มันชันเหมือนไม่มีทาง